สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง July นะคะ ยี่สิบสอง July ราคาทองคำทำ super new high ในรอบ เก้า ปีแล้วนะจ๊ะ ขึ้นมาสูงสูงมากๆ แล้วก็ <laughs> สัญญาณ Overbought ก็เกิดตลอดแต่ก็ขึ้นตลอดเลยนะคะ เทรนยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรง แล้วก็ตัวสัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อยังเหลืออยู่นะที่ Daily แต่ว่า อาจจะเกิดการเคลื่อนไหวของราคาใน time frame ย่อยได้ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนะจ๊ะ มุมมองของ Daily ก็คือยังทรงตัวอยู่ในโซนข้างบนและเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะ แต่ว่าต้องไปเช็คการเคลื่อนไหวที่ time frame ย่อย ไปเช็คที่ เอช สี่ นะคะ ที่ time frame เอช สี่ ราคามีการปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนช่วงตลาดนิวยอร์กนะขึ้นละลอกหนึ่งนะคะ จากข่าวดีว่านักลงทุนมีความหวังเรื่องมาตรการกระตุ้นของเฟดรอบที่สอง มาตรการของเฟดกับมาตรการของรัฐบาลสหรัฐเนาะ แล้วก็ช่วงตลาดเอเชียก็หนุนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นสองระลอกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ติดอยู่ที่ resistance ใหม่ล่าสุดที่เขาสร้างคือ หนึ่งแปดหกห้าจุดห้าแปด นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ overbought เหมือน time frame ใหญ่ แล้วก็มีสัญญาณกดดันแล้วนะคะ ราคาเริ่มย่อลงตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ ย่อลงมาเพราะมีสัญญาณกดดันให้ย่อตัวลงนะคะเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อที่ เอช สี่ ค่อนข้างจะพักตัวแรงนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นเริ่มก่อตัวมานะคะ แต่ว่ายังน้อยอยู่ แต่มีนะ <laughs> เริ่มก่อตัวมาน้อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้มองว่าถ้าเป็นมุมมองใหญ่ที่ เอช สี่ คือราคามีโอกาสย่อตัวลงมาก่อน แต่อาจจะไปไม่ไกลมาก เพราะแรงขายยังมาไม่เต็มประมาณนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเช็คที่ เอช หนึ่ง หน่อยซิว่าจะย่อไปได้ถึงไหนประมาณนั้นนะครับที่ time frame เอช หนึ่ง นั้นจะคล้ายๆโครงสร้างที่ เอช สี่ เลยคือมี Overbought แล้วก็ Red Dot กดดันราคาให้ย่อนะคะ เมื่อช่วงตลาดนิว เอ่อ ขอโทษค่ะ ตลาดยุโรปเปิดนะคะ เพิ่งจะทำการทดสอบ support ย่อยตรง หนึ่งแปดห้าสี่จุดหนึ่งหก ลงมานะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะทะลุลงมาได้นะคะ ถ้าทะลุลงมาได้แนวรับถัดไปอยู่แถวๆ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสี่สาม แถวๆนี้แหละ หรือว่าโซนนี้นะคะ ให้ให้เธอหน่อย หนึ่งแปดสี่ศูนย์ แถวๆนี้นะคะ อันนี้คือ support แรกที่มีโอกาสลงมาทดสอบได้นะคะ เพราะเหมือนเป็นการถ่วงราคากลับหรือลงมาปรับฐานราคาประมาณนั้นนะคะเทรนด์ที่ เอช หนึ่ง ยังเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อมันพักตัวแรงนะคะ แล้วก็แรงขายเริ่มก่อตัวมาแต่ยังนิดเดียว เพราะฉะนั้น key ของวันนี้คืออยู่ที่ time frame เอช สี่ นะ ก็คือในเคสที่ Time Frame เอช สี่ เองนะคะ แรงขายที่ก่อตัวมาน้อยๆเนี่ย ถ้ามันฟื้นตัวก่อตัวขึ้นมาเต็มได้สำเร็จนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปไกลได้กว่านั้น ก็คืออาจจะหลุด หนึ่งสี่ ขอโทษค่ะ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ แล้วก็ลงมาได้ถึงตรงนี้ค่ะ หนึ่งแปดสองศูนย์จุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นติดตามดูที่ Time Frame เอช สี่ ให้ต่อเนื่องนะคะว่าแรงขายจะชนะไหม เพราะว่าตอนนี้เหมือนราคาแบบอยากจะลงมาปรับฐานเหมือนกัน หรือให้ระมัดระวังการเทขายของนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะ sell แนะนำว่าให้เก็บสั้นๆนะคะ สามร้อย ห้าร้อย จุดนี้เก็บเถอะนะคะ หรือว่าถ้าสบายนะคะ รอให้มันลงต่ำที่สุดแล้วค่อย buy ดีกว่า เพราะว่าทุกเทรนด์ ขอโทษค่ะ ทุก time frame ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะคะ ตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า เป็นขาขึ้นหมดเลย แต่ว่ามันอาจจะหมดแรงซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะย่อตัวก่อนนั่นเองนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารให้ทันท่วงทีด้วยนะคะ เพราะว่านักลงทุนแค่ price in ให้กับข่าวดีเรื่องมาตรการนะคะ แต่ว่ามาตรการของสหรัฐนั้นยังไม่ได้ออกมาจริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ